สวัสดีครับผม KaitoTH วันนี้คุณอยู่กับเกม Second Piece แล้ววันนี้ผมจะมารีวิวหมัดสามหมัดสุดเทพ Choso Killua Hakari มาเริ่มต้นด้วย Choso ดีกว่า มาเลย skill Z ปล่อยเม็ดเลือดเลย ตุ่ม skill X skill C วางเลือดไว้รอบๆแล้วระเบิด โอเค ส่วนวิธีการทำเดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอให้ หนึ่งเลยเราต้องมี เจ็ดพันห้าร้อย gem แน่ๆแล้วสองก็ต้องมี Curse Worm ใช่ ตีบอลเรื่อยๆจนกว่าจะ drop ส่วนวิธีการเปลี่ยนหมัดอยู่ตรงไหน ให้ตามมาตรงนี้ นี่เลย Choso จะอยู่ตรงนี้ โอเค ต่อไปไปหมัดกับ Killua กันดีกว่า อ่าหมัด Killua ก็จะอยู่ตรงนี้ กดคุยไปเลย อ่าส่วนวิธีการทำหมัด Killua V หนึ่ง ก็ต้องใช้ Lightning Orb ห้า แล้วก็ ห้าพัน gem โอเค skill Z ยิงสายฟ้าออกไป skill X โอเค ปั่นสีดำแล้วส่วนวิธีเสกบอสคือให้มาคุยกับตัวนี้ ให้ทำการ craft hard bag มา ใช้ Lightning Orb ห้าเบ็ดตกปลาห้า แล้วก็ ห้าร้อย gem และอย่างแน่นอนคุณต้องมี เจ็ดพันห้าร้อย gem อ่าแล้วก็ลืมบอกวิธีการเสกบอสให้เสกกับตัวนี้ เอาขวา แล้วก็ตี Killua จนกว่าจะ drop เอ่อ Orb God Speed แล้วกดใช้ Killua จะได้ skill เพิ่มเป็น skill God Speed โอเค skill ที่ปลดล็อกคือตัว V อ่าพอตัว V เสร็จอะไรจะเร็วขึ้น อ่าแล้วก็ปลดล็อก skill C ระเบิดสายฟ้า โอเค ส่วนวิธีเอา Killua ก็อยู่นี่เดี๋ยวพาไป โอเค ต่อไปหมัด Hakari หมัด Hakari จะอยู่ที่เกาะทะเลทราย หรือเกาะซันเซ็ตนั่นเองมากันด้วยส่วนวิธีการทำดีกว่า หนึ่ง คุณต้องมี club card hard card diamond card ใช่ และการจะหาแต่ละอย่างแม่งยากมากโอเค มา skill Z อืม อ้าว ไม่โหลดแป๊บนึง มา Z เป็นการเอาประตูมาหนีบ skill X ตู้คอนเทนเนอร์ skill C โห กลางอาณาเขต แจ็คพอต อ่า แล้ว skill นี้จะ boost damage แล้วก็อมตะด้วย เดี๋ยวสาธิตสักตัวแล้วกัน อันนี้ เห็นไหมอมตะ อืม โอเค สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า